ค่ะ บัดนี้ก็มาต่อตรงที่ว่า ตุ๊กเลิกงานมาแล้วเนาะ ขณะนี้เวลา 8 โมงเช้าเนาะ ตุ๊กเฮ็ดงานชั่วโมงเดียว ตอนที่ตุ๊กบอกว่าเข้างาน 8 โมง แล้วตุ๊กเลิกจากหม่องหั้น 6 โมง แล้วก็ย่างมาต่อมื้อนี้ก็เป็น 8 โมงเนาะ กะเวลาว่าให้ย่างมาฮอดหม่องใหม่นี่เฮ็ดงานเนาะ ก็เลิก 8 โมงนะพี่น้อง 8 โมงเช้า ตุ๊กก็สิย่างมา สิกลับบ้านแล้วเด้พี่น้อง สิย่างมายามมื้อเช้าบัดนี้ ก็มีแสงตะวันมื้อนี้ ตะวัน แสงตะวันสวยพี่น้อง เป็นบ้านเฮาก็ อ้าว เป็นหยังค่อยถ่ายแสงตะวันให้เบิ่ง บ้านเฮาก็หลายเยอะแยะ พี่น้องเอ้ย อยู่พี้น่ะ ส่วนสิมีแสงตะวันให้เฮาเห็นเนาะพี่น้องเนาะ มันโหยหา คำว่าโหยหาพี่น้องเอ้ย โหยหาแสงตะวัน ถึงว่ามันสิบ่ฮ้อนบ่หยังคือบ้านเฮาเนาะ แต่ว่ามีแสงตะวันมาสาดส่องก็ยังดีนะ บ่ให้อันมืดฟ้า แบบว่าฟ้ามัวๆ แบบว่าเป็นคือขี้ฝ้าจั่งซี้นะ ก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะ เห็นแสงตะวันก็ยังดีจั่งซี้นะ ตุ๊กคิดว่าซี้นะ แสงตะวันงามงามพี่น้อง มีนกบินผ่านจักโตสองโตคือบ้านเฮาเนาะ อันนี้บรรยากาศมันเงียบสงบ เงียบสงบพี่น้อง มื้อนี้ตุ๊กอะสิพาย่างไปกับแสงตะวันเนาะ ว่าตุ๊กใช้เวลาย่างกลับบ้านน่ะประมาณ 30 นาทีเนาะ ส่วนมากตุ๊กก็บอกไปแล้วว่าบ่ค่อยอยากขึ้นรถปานใด อยากออกกำลังกายนะพี่น้อง ตุ๊กก็อยากออกกำลังกาย ตุ๊กก็ยืนอยู่สะพานลอยเนาะ ตรงสะพานลอย สะพานลอยข้ามไปทางในเมืองเนาะจ้ะ นี่ตุ๊กก็ยืนอยู่ฝั่งนี้เนาะจ้ะ ฝั่งทางนี้ก็เป็นสามแยกเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ นี่ตุ๊กสิไปจั่งซี้เนาะ เวลาพู้นตุ๊กบ้านตุ๊กซอยพู้นละ ถนนขึ้นไปพู้นโค้งภูเขา แต่ว่าบ้านตุ๊กอยู่ทางนี้เอง นี่ ถ้าตุ๊กย่างนำทางได้นำรถเนาะ โค้งเป็นชั่วโมงก็บ่ฮอดบ้าน ตุ๊กก็เลยใช้ทางลัดเส้นนี้ ย่างตัดโรงงานเหล็กไปเนาะจ้ะ ประมาณนี้เนาะ ก็อธิบายให้แฟนๆ แฟนคลับรู้ว่า เส้นทางที่ตุ๊กไปน่ะบ่รู้นำดอก แต่ว่าตุ๊กอยากบอกนะ แต่ละมื้อว่าตุ๊กไปจั่งใดมาจั่งใด ถ้ามื้อใดย่างพ้อกระป๋อง ตุ๊กก็เก็บกระป๋องไปนำ กระป๋องโค้ก กระป๋องเบียร์ กระป๋องละ 4 บาท บ้านเฮาพี่น้อง เก็บสะสมไว้ เดือนหนึ่งก็เอาไป มันก็สิได้หลายบาท พอปลาเข็งปลาทูปลาหยังอยู่ นี่ ตุ๊กก็สิ มันก็สิมีป้ายบอกน้อยๆ นี่จ้ะ ป้ายบอก ทางไปหั้นไปนี่ ไปห้างสรรพสินค้า ทางจักรยาน ทางไปดมนาเวศ ดมมาเวศบ้านตุ๊กจ้ะ 1 กิโลถึง 7 กิโลนะจ๊ะ บ้านตุ๊กอยู่ช่วง 2 กิโลนะ ดมนาเวศนะจ๊ะ อยู่ข้างล่างสุดเลยจ้ะ ตุ๊กก็สิย่าง พาพี่น้องย่างพี่น้อง ย่างไปนำตุ๊กเนาะ ไปกันเลย ตา พี่น้อง คือบ่เห็นตุ๊ก นี่จ้ะ มื้อนี้อากาศหนาวเด้อพี่น้อง มื้อนี้อากาศหนาว ท้องฟ้าก็สิสะสวยเนาะ ตุ๊กก็สิย่างจั่งซี้นะ หมุน ก็สิมีคนย่างนำตุ๊กอยู่เด้ เขาเลิกงานคือกัน เขาอาจจะเลิกงานคือกัน ก็ย่าง หลังจากไอ้ตุ๊กย่างมาทางนี้แล้วเนาะ ตุ๊กสิเว้าถึงแม่น้ำใหญ่ๆ เนาะ ตอนนี้ตุ๊กย่างมาทางนี้เนาะจ้ะ เพื่อว่าสิเก็บคลิปเก็บภาพสวยๆ ให้แฟนคลับได้เบิ่งเนาะจ้ะ ตอนนี้ตุ๊กยืนอยู่หม่องทางเล่นน่ะ ย่างลัดออกกำลังกายอ้อมแม่น้ำเขื่อนนี่เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าตุ๊กสิบ่ย่างเข้าไป เพราะว่าอากาศมื้อนี้มันหนาวคัก เกิดเฮาหนาวหรือว่าเป็นตะคริวเนาะ ตุ๊กสิบ่มีคนซอยได้นะ ย้านความเสี่ยงนะ ตุ๊กก็เลยมาถ่ายแม่น้ำ ยืนถ่ายวิวแม่น้ำให้แฟนๆ เบิ่งเนาะ ฝั่งทางพุ้นก็เป็นฝั่งบ้านตุ๊กนะจ๊ะ ตุ๊กต้องย่างไปฝั่งพุ้นจ้ะ ฝั่งภูเขาจ้ะ ในขณะนี้ตุ๊กก็สิบ่ลงไปเนาะจ้ะ แต่ว่าน้ำเป็นแม่น้ำเนี่ย มันเป็นแม่น้ำขาวๆ อยู่พุ้นเนาะ เป็นแม่น้ำขาวอยู่พุ้น ตุ๊กก็ยืนอยู่ไอ้เทิงหลังเขื่อนนะจ๊ะ จ้ะ เดี๋ยวตุ๊กก็สิเฮ็ดภาพ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เอาภาพให้เบิ่งไกลๆ เนาะจ๊ะ มันก็เป็นกล้องไอ้ของตุ๊กขยายได้ไกลอยู่จ้ะ มันก็สิเป็นประมาณนี้เนาะ เพราะว่าตุ๊กซื้อโทรศัพท์ใหม่ ระยะนี้ประมาณครึ่งกิโลพี่น้อง ซูมมาให้เบิ่งนี่ ซูมได้ ซูมนี่ ไกลออกไป เป็นแม่น้ำ เป็นน้ำแข็งเนาะจ้ะ ไกลเติบอยู่ ก็ซูมออกไป ซูมรอบๆ ภูเขาให้เบิ่งเนาะจ้ะ ก็เป็นหมู่บ้านเนาะจ้ะ เป็นหมู่บ้านใต้ตีนเขา ทางบ้านตุ๊กตาเอง ตุ๊กก็ต้องย่างจ้ะ ซูมออกไปนะจ๊ะ เป็นประมาณนี้เนาะ ซูม มื้อนี้หนาวจ้ะ พู้นทางบ้านตุ๊กตาทางพุ้นจ้ะ หลังคาขาวๆ ไป ตุ๊กต้องย่างรอบบ้านหลังสีขาวนะ เข้าไปข้างในใต้ตีนเขาอีกจ้ะ ก็สิสวยเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นน้ำแข็ง เย็นๆ เด้อพี่น้อง ฟ้าวซูมแล้วก็ฟ้าวเอาลง ก็เป็นประมาณนี้พี่น้อง ไกล ซูมให้เบิ่งเนาะ แต่ตุ๊กสิพาย่างกลับบ้านแล้วพี่น้อง กะระหว่างทางก็สิมีคนแล่นออกกำลังกายเนาะ มื้อนี้อากาศเย็นพี่น้อง ก็ย่างนำก้นกลับบ้าน สวย ภูเขา แม่น้ำ มื้อหลังไอ้ ถ้าเป็นไปได้มื้ออื่นเนาะ ตุ๊กสิย่างขึ้นภูเขาทางพู้น ตอนถ้ามีโอกาสได้ไปอีหลีนะพี่น้อง นี่ก็คือย่างมากลางสะพานเนาะ นี่ก็เป็นหมู่บ้านของตุ๊กเนาะ ที่ตุ๊กอยู่อาศัย ย่างเข้าไปข้างใน ข้างในก็คือบ้านตุ๊กนะจ๊ะ ย่างมาทางนี้ก็เป็นน้ำ ซูมไปไกลๆ เนาะ มันเป็นสีฟ้าคราม ไกลๆ สิเป็นน้ำแข็งแล้ว สวย อยู่กลางน้ำเนาะ มันก็เป็นน้ำแข็ง ไปให้น้อง ไอ้กล้องตุ๊กมันก็โอเคอยู่ เพราะว่ามันซูมได้ไกลเนาะ เพราะว่ามือถือมันโอเคอยู่พี่น้อง ไกลจากตุ๊กอยู่จ้ะ ก็ซูมเข้ามาให้เบิ่งเนาะ มีคนย่างอยู่เด้ คลิปนี้ตุ๊กกะขอจะจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะจ้ะ เดี๋ยวไปฮอดบ้าน เพราะว่าช่วงนี้ตุ๊กเริ่มหนาวแล้ว เดี๋ยวบ่ไหวแล้ว ฟ้าวย่างกลับบ้าน ขอฝากไอ้คลิปไว้แหน่เด้อจ้ะ กดไลค์ กดติดตามให้กำลังใจตุ๊กแหน่ ว่าตุ๊กสิเก็บภาพงามๆ สวยๆ ต่อไป มาฝากมาต้อนแฟนคลับ แฟนเพลง <laughs> แฟนหมอลำ <laughs> อันนี้ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงจ้า สวัสดีจ้า แสงตะวันสวยมาก สวยเหลือเกิน คิดฮอดแจ้งยาวเด้ ป่านนี้สิอยู่จั่งใดเนาะ คนแจ้งยาวบ้านเฮาเนาะ คิดฮอดสุผู้สุคนเด้อ แม่ป้าพี่ป้าน้าอา เพื่อนฝูง เพื่อนร่วมสมัย เพื่อนที่เรียนโรงเรียนนำกันเนาะ คิดฮอด คิดฮอดเด้อพี่น้อง ก็บ่รู้ว่าชีวิตของเฮาหั้น มาอยู่ฮอดพี้แล้ว ก็ต่างคนต่างไปเนาะ ใหญ่แล้วเป็นสาวเป็นบ่าวกันแล้ว ก็แยกแตกหน้าโมกัน ไปมีหน้าที่ตามทุกคนที่สมควรมีเนาะ ก็บ่มีผู้ใดแล้วสิคิดว่าสิได้มาอยู่พี้เนาะ ตุ๊กก็ยังบ่เคยคิดว่าสิได้มาอยู่พี้เนาะ เวลาเรียนภาษาอังกฤษเนาะ โอ้โหย บ่อยากเข้าฮอดเรียน บ่อยากไปฮอดโรงเรียน ขี้คร้าน เวลาครูสอน บัดเข้าซุมื้อนี้เป้ย คิดเห็นตอนนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ตุ๊กก็สิย่างมาเส้นนี้คือเก่า แต่เขาเจ้าไปเส้นพุ้น ผู้หญิงคนนั้นไปเส้นพุ้น เพิ่นสิย่างไปตามเส้นที่ตามถนนเนาะ แต่นิสัยคนไทย <laughs> นิสัยตุ๊กสิมักย่างลัด ย่างลัดตัดตอนเนาะพี่น้องนะ <coughs> เล่นแสงตะวันให้พี่น้องเบิ่งไป แล้วก็ฟังตุ๊กเว้าไปเนาะจ้ะ สิได้อรรถรสกัน แสงตะวันกับสวยๆ งามๆ ยามมื้อเช้าเนาะ เสียงนกฮ้องก็บ่มีดอกพี่น้อง ก็เต็มไปด้วยหิมะท่วม เวลาเฮาย่างก็ลมเบ๊ะๆ แล้วพี่น้อง ก็เป็นหมู่บ้าน บ้านเช่า ถ้าย้อนไปได้เนาะ ตุ๊กอยากย้อนไปเรียนภาษาอังกฤษใหม่ เพราะว่าอังกฤษซอยได้ตลอดเลย สื่อสารได้ทั่วโลกเนาะ อยากกลับไปเรียนใหม่เด้พี่น้อง ซุมื้อนี้ เพราะว่ามาอยู่พี้ต้องเฮาใช้ภาษาไป แล้วก็เป็นอุปสรรคกับเฮาเวลาไปหางาน หรือว่าไปสมัครงาน หรือว่าเขียนใบสมัครงาน โอ้ย บ่มีผู้ใดสิมารู้ภาษาไทยเลยจ้ะ เพราะเฮาเว้าว่า ฉันอยากได้งานเป็นภาษาไทย ไหว้แล้วไหว้อีก เขาก็บ่เข้าใจดอกจ้ะว่า มันความหมายว่าจั่งใด แล้วก็รอยยิ้ม ยิ้มหวานๆ ยิ้มนั่นก็ใช้บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ใช้ได้คำเดียวคือว่า เจ้าเฮ็ดงานบ่เป็นก็ซ่าง เจ้าเว้าภาษาได้ เขาก็รับแล้ว นี่ถึงบอกว่าอยากย้อนกลับไปเป็นเด็กน้อยที่ตั้งใจเรียน ตอนนี้คือบ่เรียน เรียนแต่มันจำบ่ได้พี่น้อง สมองมันโป่งหมดแล้ว ต้นไม้ต้นนี้ก็ใหญ่เด้อพี่น้อง ห้าคนโอบพุ้นเด้อ แล้วให้แต่พี่น้องเบิ่งแสงอาทิตย์หลายก็สิแสบหูแสบตาเนาะ เบิ่งบริเวณรอบๆ ไปเนาะ ประมาณนี้อะจ้ะ พี่น้องเห็นตุ๊กบ่ มื้อนี้หนาวเด้อพี่น้อง มื้อน่ะ หนาว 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 ใส่เสื้อสี่โตพี่น้อง มื้อนี้ลบ 19 องศา หนาวคักหนาวแน่ หนักเสื้อพี่น้อง หนักเสื้อ ยายตุ๊กก็เมื่อยอยู่เด้อพี่น้องนะ ย่าง แต่ว่าก็ดีคือการออกกำลังกายเนาะ